สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เข้าสู่เกมที่ 35 แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 12 กรกฎาคม 2020 เริ่มกันที่นอริชซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปขาดลอยเลยฮะ 0-4 เกมนี้เวสต์แฮมได้ 4 ประตูจากมิเกลอันโตนิโอครับ คนเดียวเหมาไป 4 ประตูเลยฮะ ก็ถือว่าเป็น 3 แต้มสำคัญของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ส่งผลให้นอริชซิตี้ร่วงตกชั้นเป็นทีมแรกไปด้วยนะฮะไปกันที่วัตฟอร์ดครับเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 2-1 เกมนี้ทีมเยือนนิวคาสเซิลนำไปก่อน 1-0 จากเดอะไวท์เกลฮะแต่ว่าวัตฟอร์ดก็มายิงแซง 2 ลูกด้วยจากทรอยดีนี่ครับเหมา 2 เม็ดไปเลย แล้วก็เป็นจุดโทษทั้ง 2 ลูกด้วยลิเวอร์พูลแชมป์ในปีนี้ฮะเสมอกับเบิร์นลีย์ไป 1-1 ฮะเกมนี้ลิเวอร์พูลนำไปก่อน 1-0 จากลูกโหม่งของแอนดรูว์โรเบอร์สันครับแต่ว่าเบิร์นลีย์ก็มาตีเสมอได้จากเจโรดริเกสเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับฟอร์มฮอตครับเปิดบ้านถล่มทางเชลซีไป 3-0 ครับเกมนี้เชฟยูเจ้าบ้านได้ประตูจากเดวิดแม็กโกริดครับเหมา 2 เม็ดแล้วก็อีกลูกเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยไบรตันครับเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป 0-5 ครับเกมนี้แมนซิตี้ได้ 5 ประตูจากลาฮิมสเตอร์ลิงครับยิงแฮตทริกแล้วก็ที่เหลือเป็นกาเบรียลเกซุสแล้วก็เบรนาโดซินวาที่ช่วยกันยิงนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า 2 นัดล่าสุดของแมนซิตี้เนี่ยยิงไป 10 ประตูฮะฟอร์มร้อนแรงจริงครับแต่ว่าอาจจะร้อนแรงในช่วงที่ไม่ได้ลุ้นแชมป์ไปแล้วนะแต่ก็ถือว่าโหดจริงๆนั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ครับอันดับ 1 แล้วก็แชมป์ปีนี้ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่เก็บไป 93 คะแนนเหลืออีกแค่ 7 คะแนนก็จะถึง 100 แต้มครับเหลืออีก 3 เกมให้เก็บก็คงต้องลุ้นกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะแตะถึง 100 แต้มได้ไหมอันดับ2แมนซิตี้ครับได้มาอีก 3 แต้มเมื่อคืนนี้เก็บเพิ่มเป็น 72 นะฮะก็ถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะกับการคว้ารองแชมป์ของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้แต่มาที่การลุ้น top four ที่ไปแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละอันนี้มันแน่นอนเพราะว่าอันดับ 3 เมื่อคืนนี้ครับเชลซีแพ้ไปเนาะแต้มเลยหยุดอยู่ที่ 60 คะแนนอันดับ 4 ตอนนี้เป็นเลสเตอร์ซิตี้มี 59 คะแนนเดี๋ยวเลสเตอร์มีคิวเตะในค่ำคืนนี้ฮะตามด้วยอันดับ 5 เป็นแมนยูไนเต็ดครับมี 58 คะแนนที่เดี๋ยวเตะวันจันทร์อันดับ 6 แรงขึ้นมาครับในช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 54 คะแนนก็มีลุ้นฟุตบอลยูโรปาลีกเต็มตัวเลยทีเดียวอันดับ 7 เป็นวูฟครับมี 52 คะแนนอันดับ 8 อาร์เซนอล 50 อันดับ 9 เบิร์นลีย์ฮะ 50 คะแนนเช่นกันแล้วก็อันดับ 10 ตอนนี้เป็นสเปอร์มี 49 คะแนน ไปกันที่ครึ่งตารางล่างฮะอันดับ 11 ตอนนี้เป็นเอเวอร์ตันมี 45 คะแนนอันดับ 12 เซาแธมป์ตัน 44 อันดับ 13 นิวคาสเซิลมี 43 อันดับ 14 คริสตัลพาเลซ 42 อันดับ 15 ไบรตันครับมี 36 อันดับ 16 เวสต์แฮม 34 อันดับ 17 วัตฟอร์ดก็มี 34 แล้วก็โซนอันตรายครับโซนตกชั้นอันดับ 18 ตอนนี้เป็นบอร์นมัธมี 28 อันดับ 19 แอสตันวิลล่า 27 แล้วก็อันดับที่ 20 นอริชซิตี้มี 21 คะแนนซึ่งนอริชซิตี้หลังจากที่แพ้ไปเมื่อคืนนะตอนนี้ คะแนน 21 เนี่ยห่างจากโซนปลอดภัยอย่างวัตฟอร์ดเนี่ย 13 คะแนนหมายความว่า ทำแต้มยังไงก็ไล่ไม่ทันนะฮะเลย ทำให้น้องใหม่อย่างนอริชซิตี้เจ้านกขมิ้นเนี่ยกลายเป็นทีมแรกที่ร่วงตกชั้นกลับไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าเป็นทีมแรกแน่นอนแล้ว 100% ซึ่งก็คงจะเหลือแค่แอสตันวิลล่าบอร์นมัธนะฮะที่จะลุ้นหนีตกชั้นกับทางวัตฟอร์ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้ที่ซัดไป 22 ประตูแล้วก็เควินเดอบรอยน์ครับแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูมากที่สุดที่ 18 ลูก และเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 35 ครับ เริ่มกันที่อาทิตย์ที่ 12 กรกฎาคมนี้นะฮะก็จะมีวูฟเจอกับเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่าเจอคริสตัลพาเลซสเปอร์ครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับอาร์เซนอลแล้วก็คู่ดึกเป็นบอร์นมัธจะเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ก่อนจะปิดท้ายกันที่คืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 14 กรกฎาคมแมนยูได้เล่นในบ้านเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตัน